การนำเสนอผลงาน นวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทโรงเรียน ด้านการสนองพระราชดำริ กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก ชื่อผลงาน การส่งเสริมพฤติกรรมการออมของนักเรียนโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้กระบวนการ Smart Step ร่วมกับการสร้างภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำโดยท่านผู้อำนวยการคมสันชัยรักษา ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ร่วมกับคณะครูได้แก่ นางสาวธัญลักษณ์ ณสอน นายอดิศักดิ์ทองสุข นายวรชัยสุทธชัย นางสาวโชติกายาวิชัย และนางสาว Panida Deebang ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม ในยุคปัจจุบัน โลกมีวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปมาก ทำให้ประเทศไทยได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงนี้จากชาติตะวันตก และมีผลกระทบที่ส่งผลเข้ามาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เช่น พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือย หรูหรา การใช้จ่ายในการซื้อสินค้าที่มีราคาแพง เพื่อที่จะแสดงสถานภาพทางสังคม หรือเสริมสร้างบารมี สิ่งพวกนี้ล้วนแต่เป็นการบริโภคที่ตอบสนองความต้องการมากกว่าความจำเป็น การประหยัดอดออมจึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อชีวิต ในสภาวะเหตุการณ์ปัจจุบัน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีพฤติกรรมการใช้เงินอย่างไม่เห็นคุณค่า จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนธนาคาร ในช่วงเวลาที่ผ่านมาพบว่าพฤติกรรมการออมของนักเรียนมีแนวโน้มลดลง จากสถิติการฝากเงินกับโครงการโรงเรียนธนาคาร ทางโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษกได้นำปัญหาการออมเงินของนักเรียน มาจัดทำแผนปฏิบัติการ ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในด้านการสร้างภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการ Smart Step ในการบริหารงาน จุดประสงค์ และเป้าหมายของผลงานนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก มีทักษะในการออม การใช้เงินอย่างถูกวิธี โดยใช้กระบวนการ Smart Step ร่วมกับการสร้างภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน มีความตระหนักว่าการออมเป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง โดยใช้กระบวนการ Smart Step ร่วมกับการสร้างภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองร้อยแปดสิบสอง คน มีทักษะในการออมและใช้เงินอย่างถูกวิธี เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก มีความตระหนักว่า การออมเป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง ผู้ปกครองนักเรียนสามารถลดรายจ่ายในชีวิตประจำวันได้ สาม สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่ครอบครัว ชุมชน และสังคม ขอบเขตของเนื้อหา มุ่งการศึกษาและส่งเสริมพฤติกรรมการออม ของนักเรียนโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้กระบวนการ Smart Step ร่วมกับการสร้างภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการเก็บข้อมูลยอดเงินฝากของบัญชีเงินฝาก ในโครงการโรงเรียนธนาคาร โรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ขอบเขตของระยะเวลา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การใช้ทรัพยากร ได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ครุภัณฑ์จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จำกัดสาขาท่าวังผา ตามโครงการโรงเรียนธนาคาร กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้
S. SWOT Analysis and Strategy.
วิเคราะห์สภาพบริบทและกำหนดกลยุทธ์ ได้แก่การประชุมทบทวน วิเคราะห์ผลการดำเนินงานของโครงการโรงเรียนธนาคาร ศึกษางานวิจัย ประชุมวางแผนกำหนดแนวทาง วิธีการดำเนินงาน
M. Management and Participation.
บริหารจัดการและการมีส่วนร่วม โดยมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงาน และหน้าที่ให้ชัดเจน
A. Activity and Coaching.
การดำเนินกิจกรรมตามโครงการ ได้แก่ สำรวจการออมของนักเรียน จัดอบรมให้ความรู้ด้านการดำเนินงานโรงเรียนธนาคาร แก่ครูและนักเรียน ดำเนินการส่งเสริมพฤติกรรมการออมให้นักเรียน ประชาสัมพันธ์โครงการโรงเรียนธนาคาร เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รับสมัครสมาชิก และรับฝากเงินออม รวมถึงการประชาสัมพันธ์โครงการโรงเรียนธนาคาร ให้แก่นักเรียนโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงได้แก่โรงเรียนบ้านสองแคว
R. Report and Research.
สรุปรายงานผล โดยการทำสรุปรายงานผล และนำมาวิจัยเพื่อพัฒนาและต่อยอดสู่การสร้างและพัฒนานวัตกรรม
T. Transform and Innovation.
เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันและขยายผลต่อไป ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ ดังนี้ การส่งเสริมพฤติกรรมการออมของนักเรียนโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการใช้กระบวนการ Smart Step ร่วมกับการสร้างภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะเห็นได้ว่า นักเรียนมีทักษะในการออม และการใช้เงินอย่างถูกวิธี ระดับมากที่สุด จากการประเมินพฤติกรรมการออมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนร้อยละ เจ็ดสิบเก้า มีการฝากเงิน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ นักเรียนมีความตระหนักว่าการออมเป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประโยชน์ที่ได้รับจากการส่งเสริมพฤติกรรมการออมของนักเรียนโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการใช้กระบวนการ Smart Step ร่วมกับการสร้างภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือ ทำให้นักเรียนมีทักษะในการออม การใช้เงินอย่างถูกวิธี มีความตระหนัก และเห็นความสำคัญว่าการออม เป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำผลการศึกษาที่ได้รับไปใช้ในส่วนงานต่างๆ ของการดำเนินโครงการอื่นๆ เพื่อพัฒนางานให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป โรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษกขอขอบคุณค่ะ